มาดูสวนมะม่วงกันนะคะ เราปลูกมะม่วงกันด้วย นี่ต้นมะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ พี่น้อง อันนี้อยู่สวนข้างบน ปลูกไม่เยอะค่ะ ประมาณ 100 กว่าต้น ครับ อยู่หลังบ้านด้วยนะคะ ไม่ได้รวมตรงนี้ตรงเดียว อันนี้เป็นสวนมะม่วงเลย ปลูกเป็นแถวนะคะ แถวหนึ่งจะได้อยู่ประมาณ 7-8 ต้น สับวางกับต้นกล้วยด้วย มีหลายพันธุ์นะคะ ปลูกหลายหลายพันธุ์ มีแก้วขมิ้น ฟ้าลั่น เขียวเสวย น้ำดอกไม้มันก็มีนะคะ แก้วขมิ้น ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ